ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อาตมาภาพอยู่บนภูเขาเวภาระบรรพตนะครับ หรือว่าอยู่ที่ถ้ำสัตบรรณคูหานะครับ <coughs> อยู่ที่ พอดีได้มีโอกาสนะครับขึ้นมาถ้ำนะครับ วันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับ ตอนเช้าก็ประมาณ 3 โมง
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร
น่าจะได้นะครับ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ถ้ำสัตบรรณคูหา
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
หรือว่า ที่ ทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 1 นะครับ โดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธานนะครับ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
ก็ เอาบุญมาฝากครับ สาธุครับ จะเอาหมอปู่ชีวกนะครับ
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
มาไว้ที่ถ้ำสัตบรรณคูหานะครับ
ขอให้มารดา
แล้วก็
บิดา
เวลาเราจะกลับประเทศไทยนะครับ เราถึงจะมาเอาครับ
ครูบาอาจารย์
แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก็จะเอามาไว้นะครับ
ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า
เอาละครับเราจะเข้ามาข้างในแล้วนะครับ
จงอย่าได้มีเวร อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
นี่ก็เป็นข้างในถ้ำ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
ข้างในถ้ำ
ขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้
สวย
จงอย่าได้มีเวร
เราจะได้เอาพระพุทธรูปนะครับมาไว้
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ขอให้พระภิกษุ
นะครับ
สามเณร
เราจะได้เอาพระพุทธรูปมาไว้
และอุบาสก อุบาสิกา
หมอปู่ชีวกกุมารภัจ
ทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป